ก็นี่คือประเด็นที่ เราก็ต้องคุยกัน ตรงนี้ถูกไหมฮะ นี่ผมยกตัวอย่างเรื่องข้าวอย่างเดียว ท่านประธานสภาวัฒนธรรม นะครับ
ผมอาจารย์ครับขออนุญาตก่อนจะเข้าถึงประเด็นเนี่ยอย่างกรณีของเทศบาลจัดงานสองงานเนี่ยครับไปเมื่อกี้นี่ งานวิชาการของเทศบาล นะครับโรงแรมเต็ม 2,500 ห้อง เต็มทั้งหมดคนมาอยู่หมื่นกว่าคนใช้ที่นี่กินที่นี่7 วัน นะครับหอโบสถ์ผมมีคนขึ้นวันละพันกว่าคนกับ 2,000 ได้เงินถึงวันละ3-3 แสนต่อวันระดับโลก นะครับ มันน่าจะมีประชาสัมพันธ์ออกไปบ้าง แล้วกันยาเนี่ยอีก2ไฟครับนาย สมาคมจะมาแข่งกับเราเอาเอเชียมาแข่งทั้งหมดเลย2ไฟไฟละ5 วัน นะครับเพราะท่านผู้ตรวจราชการแผ่นดินท่านมาร้อยเอ็ดเป็นมรดกโลกเป็นวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ผมก็เลยกราบเรียนท่านว่าหมอลำครับเรา มีพื้นฐานเหมือนกันหมดเลย แต่เขาไม่ชัดเจนเหมือนเราเราชัดเจนกว่าแต่เขาได้ ครับก็เลยจะบอร์ดของวัฒนธรรมชาติ หมอลำนะครับ
รวมหมอลำซิ่งใช่ไหมครับรู้ไหมว่าเรามีวงออเคสตราวงใหญ่ เต็มสูบ
เพิ่งตั้งได้2-3 ปีนะครับแต่ว่าเขาไม่เค
รู้ไหมไง เคยเอาออกมาโชว์ไหมสวทเคยรู้ไหม
ยออกมานอกเลย
ไม่ทราบ ท่านพาณิชย์เคยรู้ไหมท่านผู้ว่าเมื่อวาน จัด battle ระหว่าง ออเคสตรากับดนตรีไทย นะครับนี่คือสิ่งที่จำเป็นเราต้องมาคุยกันนำไปสู่การเรียกประชุมในวันนี้นะครับว่า เราจะดูเรื่องวันนี้วาระเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ 2-3 วาระ นะครับวาระที่2ก็คงเป็นเรื่องของการรับรองรายงานการประชุมวาระที่3เรื่องเพื่อทราบตามแนวทางต่างๆการครบเสร็จเนี่ยผมเพราะฉะนั้นอนุกรรมการนี้อยากจะให้พวกเราช่วยกันดูนิดนึง เพราะอนุกรรมการตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นองค์ประกอบที่จะมาขับเคลื่อนในสิ่งที่เราจะพูดต่อไป ที่เราพูดกันเมื่อกี้แหละว่าทำไมเรา อะไรดีๆทั้งหมดเนี่ยเราไม่รู้เลย ท่านพาณิชย์ได้ชนะเลิศอันดับหนึ่งของ เมล็ดพันธุ์ข้าว ของประเทศ เราไม่รู้เรื่องทุกคนจะนึกถึงยโสธรอย่างเดียว ทั้งที่จริงๆชนะเลิศคือเมล็ดพันธุ์ ใช่ไหม ร้อยเอ็ดคือของท่านพาณิชย์เนี่ยส่งแผนขับเคลื่อนการประชาสัมพันธ์จังหวัด นะครับ เราต้องไปการรัฐบาลชุดนี้ก็ต้องมาหนึ่งวางแผนขับเคลื่อนยังไงสองต้องไปขุดของดีออกมาให้ได้การบูรณาการการทำงานเนี่ย มันจึงจะเกิด นะครับ ถ้าทุกคนนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเรามีของดีอะไรอีกนะ